สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองก็อยู่ที่
ชมรมนาฏศิลป์ของเรานะคะศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
วันนี้ที่เรามาที่นี่นะคะเพราะว่าน้องใบตองจะมาแต่งหน้าทำผมโดยคุณครูดีและคุณครูดอมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าโอเค ตามไปเลยเนาะเพราะว่าสายแล้ว
ยังไม่ได้บอกเลยว่าแต่งหน้าทำไม
อ่ะแต่งหน้าทำไมคะบอกเพื่อนๆก่อน
เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันลอยกระทงนะคะทุกคนของโรงเรียนวิชากรนั่นเองนะคะทุกคนแล้วน้องใบตองได้ประกวดนางนพมาศนั่นเองโอ้โห น้องใบตองเลยต้องตื่นเช้ามาแต่งหน้าที่นาฏศิลป์นะคะทุกคน
ไปเราไปแต่งหน้ากันเลย อันนี้เราจะต้องรีบไปแต่งหน้านะคะเพราะว่านัดคุณครูไว้ แล้วคุณครูไว้หกโมงนี่หกโมงนิดๆละ ตอนนี้เรามาถึงชั้นบนแล้วนะคะ เหนื่อย ชมรมนาฏศิลป์ของเรา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปเลยต้องเปิดประตูสวัสดีครูเลย คุณมากันหลายคนแล้วว่ะ ไป เราไม่ทันแน่เลยเปิดประตูไปเลยลูกตอง ตอนนี้นะคะแม่รถกับน้องใบตองก็ขึ้นมาบนห้องนาฏศิลป์แล้วนะคะแล้วก็เจอคุณครูดอมคุณครูดินแล้วก็ ตอนนี้นะคะคุณครู คุณครูดอม ใช่ไหมคะคุณครูดอมอ่าไม่ได้มานานคุณครูดอมกำลังทำผมให้น้องใบตองแล้วก็คุณครูดิน ก็กำลังทำผมให้น้องเกลนะคะ ตอนนี้เป็นไง ทำผมเสร็จแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้ใส่เครื่องประดับนะคะเดี๋ยวรอแต่งหน้า นี่ตอนนี้แม่ออมา พี่พิงพราวมา <laughs> ตอนนี้น้องใบตองก็ลงมือแต่งหน้านะคะโดยครูดอมแต่งให้นะคะทุกคน ตอนนี้คุณครูก็ลงรองพื้นให้นะคะทุกคน
เฮ้ยรองเท้า รองเท้าคุ้นๆน่ะ
ตอนนี้คุณครูแต่งตาให้น้องใบตองเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คุณครูเลือกเลยค่ะ ตอนนี้แม่แม่ออกกำลังแต่งหน้าให้น้องยาย่านะคะทุกคน
พีเตอร์ไป ไปถึงสุวรรณภูมิเลย กรี๊ดจนร้องไห้ เออ โดนขอให้ไอ้ไอ้ คนละไฟ
เรียนเรียนครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเด็ก
ใส่ขนาดนั้นตกเวทีก่อน แต่ว่า พอ
แต่ว่าไม่ไก่ นางงามประกวด
ตอนนี้แต่งหน้าไป ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคนก็ยังไม่ได้ทาลิปสติกแล้วก็แต่งชุดเนาะ อันนี้แม่ลูกก็ให้น้องใบตองกินข้าวก่อนนะจ๊ะ นะคะน้องใบตองก็ลองชุดนะทุกคนแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะเพราะว่าจะต้อง มีใส่เข็มขัดใส่เครื่องประดับผม แล้วก็ หลายอย่างอยู่ยังไม่เสร็จเนาะ น้องอาย่าจะเสร็จแล้ว แม่ของข้าวหอมช่วยแต่งตัวให้น้อง ยาย่า ลงแล้วมันก็เนียนขึ้นนะแม่ อืม ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่นะคะทุกคน สวยงาม สวยแล้ว อ่าแนะนำตัวหน่อยสิคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาพุทยาแก่นมาศค่ะ ชื่อเล่นชื่อยาย่าค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสี่ค่ะ ครูประจำชั้นชื่อครูปารมีและ
เก่ง
teacher เมลิซ่าค่ะ
เก่งมากค่ะ
ไปที่หนึ่งไปเลยจ้า
<laughs> แม่แม่แม่อำมอก
ใช่ไหม
มอบมงเรียบร้อย
มองมองให้มงแล้ว
อ่า
อันนี้มันยังไง
โอเคอ่ะไปต้องมาสิคะ
อันนี้มันยังไงแม่ไม่รู้เลยค่ะ
อ่าลอง เอาแว่นออกหน่อยแว่นออกหน่อย
มันบิดอย่างเงี้ย
เอาแว่นออกแล้วก็ลองแนะนำตัวสิ ให้เพื่อนๆดูก่อนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาภา กรศิลป์ อยู่ปสองทับสี่ หรือเรียกง่ายๆ ว่าใบตองน่ารัก Channel ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็น้องเกลก็แต่งตัวเกือบเสร็จแล้วน้องเกลเป็นสีฟ้า
เอ เอวเอว
นี่
ดันหลังไป
ส่วนน้องปลื้มนี่ก็เป็นสี
เพื่อนว่า
แดง น้องปลื้มเป็นสีแดง
แม่ต้องถามรถเบาๆอย่างนั้นมันดี
ตู้
ไม่ใส่แล้ว
อันนี้นะคะทุกคนน้องใบตองก็แต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบบว่าใส่ชุดแต่งเครื่องประดับอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนกันค่ะ
ดูน้องใบตองเดินเดินให้เดินเดินไปให้เดินโชว์หน่อยลูก เดินโชว์ค่ะ อ่า อ่าเดินมาเลยค่ะ อันนี้ก็หลังตรงยิ้ม สวยมากลูกนะคะ ตอนนี้ก็แต่งตัวกันเกือบเสร็จหมดแล้ว
เรือสาราน เราต้องเอาให้ครบองค์ประกอบ กลับไปก็ลืมหมดแล้ว
สวยทุกคนเลย แอบแต่งกันอยู่สองคนแม่ลูกนะนะคะเนี่ยแอบแอบแอบ ของใครของแม่
วันคืออะไร ค่ะน้องฟ้า
ตอนนี้นะคะจะให้พี่พิงพราวเดิน เดินเขาเรียกอะไรเดินโชว์น้องๆหน่อยเนาะเพื่อที่จะได้ดูเป็นตัวอย่างอ่าแนะนำตัวนะคะพิงพราว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอภิญญานาพานิชค่ะ ชื่อเล่นชื่อพิงพราวค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ
อ่าน้องพิงพราวมีความสามารถพิเศษอะไรคะ
รำค่ะ
รำให้คุณครูดูหน่อยสิคะ เดี๋ยวมีตังค์หูด้วย สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะคุณครู
เครื่องรางค่ะ
เครื่องราง <laughs> อีกเครื่องรางไปด้วย ลองทีมหน้า เครื่องรางเครื่อง
ตีลังกายิ้ม เออตีลังกามาเป็นตาตีเลย เพราะความสามารถหนู
ตอนนี้นะคะ แต่งเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โรงเรียนเลยนะคะ
อยากว่ายน้ำอ่ะค่ะ เดี๋ยวมันจะเหมือนกัน
ตอนนี้นะคะ แต่งหน้าทำผมเสร็จกันหมดแล้วค่ะ แล้วก็จะเก็บภาพเป็นที่ระลึกกับคุณครู ดีนนะคะ แม่จะ
ยืนเหลื่อมเท้า
อ่ายืนใกล้ๆกันค่ะลูก
เหลื่อมเท้า ยืนเหมือนพี่เกล
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูก่อน นี่นะคะ ก็ขอพรพ่อแก่นะคะ
ขอพรครูบาอาจารย์ให้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ประสบความสำเร็จให้ได้รางวัล
นอนนอนได้นอนได้
ใจปรารถนาทุกคนนะคะ ให้มีแต่คนรักคนเอ็นดูนะ ใครเห็นใครชมใครเห็นใครชอบนะ ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ
ค่ะ ที่ตอนนี้มาถ่ายรูปกันนะคะ สวยงาม